สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ปากทางเข้าสถานีขนส่ง ผู้โดยสารอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของตลาดนะครับ ซึ่งข้างใน ก็เป็นสถานีขนส่งผู้โดยสาร แล้วก็มีตลาดอยู่ข้างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของตลาดเช้าๆของอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมตลาดกันครับ ทางโน้นก็ไปบขสนะครับ หรือว่าสถานีขนส่ง ผู้โดยสารอำเภอปราสาทนะครับ เช้าๆแบบนี้บรรยากาศของตลาดคึกคักทีเดียวครับ บรรยากาศของ ตลาดอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ โอ้บรรยากาศคึกคักนะครับพี่น้องครับบรรยากาศคึกคักแบบบ้านๆเลยครับ โอ้หมูปิ้งร้านนี้เป็นตาแสบครับพี่น้องครับ หมูปิ้งเป็นตาแสบแต่ละพี่น้อง โอ้ตับไก่เป็นตาแสบพี่น้อง เออ โอ้บรรยากาศคึกคักครับพี่น้องครับ โอ้ตลาดสด
ที่เคยนั่งคุยคืนนั้น
ตลาดสดอำเภอปราสาทครับ
ยังคงมาไล่ลางวัน มาเที่ยวคาเฟ่คืนนั้น เนื้ออก ยามพี่ไม่อาย ร้องได้เพียงข้าง
ก็ไม่แน่กลัวเห็นเราวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของ ตลาดเช้าอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ เช้าๆแบบนี้เดี๋ยวเรา หลังจากที่เดินตลาดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ชมสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ หรือว่าบขส.อำเภอปราสาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ นี่แหละครับสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง คันนี้รถไปไหนครับเนี่ยราชสีมาสุรินทร์นะครับไปโคราช รถสุรินทร์โคราชนะครับมาจอดอยู่ตรงนี้นะครับ